อยากให้ท่านพูดถึงความเป็นมานะของการได้รับรางวัลนี้นะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะในการสร้างการยอมรับของแบรนด์อสคนี้นะคะอยากให้ท่านพูดถึงรางวัลนี้ค่ะ
ครับถือว่าเป็นปีที่ ยิ่งใหญ่สำหรับอสคตั้งแต่เรา ตั้งองค์กรมาโดยเฉพาะในเรื่อง กระบวนการในการผลิตนมที่มีคุณภาพครับแต่ในขณะเดียวกันเราจะอยู่กับชุมชนอย่างมีความสุขโดยที่ ชุมชนไม่ได้รับผลกระทบและเราก็ดูแลชุมชนอย่าง พี่น้อง
สำหรับ ด้านของ ชุมชนนะครับปีนี้เราก็ได้ดำเนินกิจกรรมการปรับปรุงระบบน้ำประปาสุดท้ายก็ได้ร่วมกันทำทั้งของโรงงานเองแล้วก็ของ ชุมชนเองนะครับจน มีการเกิดความพึงพอใจในระดับสูงถึง 96% ในการประเมินของชุมชนนะครับสำหรับกิจกรรมเรา
มาถึงตอนล่างกันบ้างนะคะสุโขทัยนะคะ
ชุมชนที่เราทำก็คือจะเป็นเกษตรผลิตภัณฑ์ที่เสื่อมคุณภาพนั้นมาทำการ ทำเป็นสารปรับปรุงดินนะครับแล้วก็นำมาใช้ในการเกษตรและโครงการต่อไปที่เราคิดว่าจะต่อยอดก็คือนำผลิตผลที่เป็นการเกษตรนะครับมาทำการจำหน่ายแล้วก็ทำเป็นวิสาหกิจชุมชนช่วยในเรื่องของการตลาดอีกระดับหนึ่ง
โดยของสำนักงานอสคภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเนี่ยเราจะมุ่งเน้นของปลูกผักปลอดสารพิษนะคะเพื่ออาหารกลางวันสำหรับน้องนะคะน้องๆที่โรงเรียนเพื่อที่จะเป้าหมายในเรื่องของการลดความยากจนนะคะเรื่องของการบริโภคที่ยั่งยืน
มาถึงภาคกลางบ้างนะคะภาคกลางสระบุรีค่ะ
เรามีตลาดเขาเรียกว่าสพกปันสุขเราก็ให้ชุมชนเนี่ยนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาจำหน่าย เราก็มีโครงการที่สำคัญก็คือเรา ได้ทำป้ายจราจร นะครับแล้วก็เรื่องของ ทางม้าลาย
ต่อไปก็จะเป็นภาคใต้บ้างนะคะอสคภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ชุมชนเนี่ยเราก็วิเคราะห์ในจุดอ่อนจุดแข็ง เราดูแล้วเยาวชนนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นอนาคตของชาติ เราก็ได้ทำกิจกรรม 3 กิจกรรมด้วยกันคือ 1 กิจกรรม ในส่วนของสถานการณ์โควิดก็คือเจลแอลกอฮอล์เราก็พยายามที่ว่าถ่ายทอดรู้จักวิธีการผสมในส่วนของเจลแอลกอฮอล์อันที่2นะครับเราก็มีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย อันที่3นะครับพับกล่องนมนะฮะก็คือเอาไปทำ หลังคา ในส่วนนี้ทำเป็นหลังคาไอ้กันความร้อนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ร่วมกับบริษัทไฟพัฒน์
ท่านผอ.คะ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้อยากให้ท่านสรุปกับสื่อมวลชนนิดนึงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นปีที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เราได้รับรางวัล นี้ทั้ง 5 โรงงานพร้อมกัน ซึ่งไม่เคยมีมาในประวัติศาสตร์อสค.เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหลักประกันให้พี่น้องผู้บริโภค ทุกๆท่านได้มีความมั่นใจว่า ผลิตภัณฑ์นมที่ออกจากโรงงานไทยเดนมาร์กทั้ง 5 แห่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือเราทำและรับผิดชอบต่อชุมชนที่อยู่รอบข้างด้วย เพื่อให้การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำเรื่องอุตสาหกรรมที่อยู่กับชุมชนนะครับ